รู้ไหมการเป็นแม่ก็เหมือนการดูแลสวน มันต้องใช้ทั้งเวลาและความเข้าใจ
เสียงของพี่สาวดังขึ้นเบาๆขณะเธอลูบหน้าท้องตัวเอง
ผมนั่งฟังเธอพูดพลางจิบชาร้อน เธอดูสงบนิ่งกว่าที่เคย
แต่ถ้าพืชต้นหนึ่งโตขึ้นมาแปลกประหลาดกว่าต้นอื่นล่ะ ผมถาม
บางทีมันอาจไม่ได้แปลกประหลาดหรอก แต่มันอาจเป็นต้นไม้ที่มีหน้าที่ของมันเอง
คำพูดนั้นติดอยู่ในหัวผม ก่อนที่ทุกอย่างรอบตัวจะเลือนหาย เมื่อผมลืมตาอีกครั้ง รอบตัวเต็มไปด้วย ต้นไม้สูงที่ปกคลุมไปด้วยมอสสีเขียวสด แสงแดดลอดผ่านกิ่งไม้เป็นริ้วบาง ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าอ่อนละมุน เหมือนโลกในวิดีโอเกมที่ผมเคยเล่น ทว่ามันให้ความรู้สึกสมจริงเกินไป เสียงน้ำตกดังมาจากที่ไกลๆ แสงหิ่งห้อยส่องแสงระยิบระยับรอบตัว ผมก้าวเดินไปตามเส้นทางในป่า พลันได้ยินเสียง ฉับ ฉับ เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังตัดต้นไม้
ตรงหน้า ไข่เป็ดขนาดมหึมา มีแขนขาเหมือนมนุษย์กำลังถือดาบเล่มใหญ่ มันกำลังฟันต้นไม้ทีละต้นด้วยท่าทางมุ่งมั่น
ผมหยุดมองมัน ไข่เป็ดตัวนั้นไม่ได้ดูน่ากลัว แต่มันดูแปลกเกินไปสำหรับสิ่งที่ควรมีอยู่ในป่าที่เงียบสงบเช่นนี้
เฮ้ นายกำลังทำอะไรอยู่ ผมถาม
ไข่เป็ดหยุดฟันต้นไม้ มันค่อยๆหันมาหาผม ดวงตาของมันเปล่งแสงประหลาด
กำลังเคลียร์ทาง
มันตอบด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ
เคลียร์ทางไปไหน
ไปยังอนาคต
ไข่เป็ดตัวนั้นก้าวเข้ามาใกล้ ดาบในมือมันส่องประกายแปลกๆ
ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง แต่มันไม่ใช่ทุกคนที่จะกล้าเคลียร์ทางให้ตัวเอง
ผมขมวดคิ้ว หมายความว่าไง
นายกำลังกลัวบางอย่างอยู่ใช่ไหม
มันถามด้วยน้ำเสียงหนักแน่น
กลัวการเติบโต กลัวการเปลี่ยนแปลง หรือกลัวว่าตัวเองจะกลายเป็นต้นไม้ที่ถูกโค่น
ผมเงียบไป มีอะไรบางอย่างในคำพูดของมันกระทบใจผม
ฉันแค่กำลังเดินไปข้างหน้า และตัดสิ่งที่ขวางทางฉันออกไป นายกล้าพอจะทำแบบเดียวกันไหม
ไข่เป็ดถามพร้อมยื่นดาบมาให้ผม ผมมองดาบในมือของมัน แล้วก็มองมือตัวเอง มีบางสิ่งในใจที่ผมไม่เคยพูดออกมา ผมกลัวการเปลี่ยนแปลงจริงหรือจริงๆแล้วผมแค่ลังเลที่จะเผชิญหน้ากับมัน แต่ก่อนที่ผมจะคว้าดาบได้ ไข่เป็ดกลับยิ้มแล้วพูดขึ้นว่า
มันยังไม่ถึงเวลา แต่วันหนึ่งนายจะรู้เอง ว่านายต้องตัดต้นไม้อะไรออกจากชีวิตบ้าง
ทุกอย่างค่อยๆเลือนหายไป ผมได้ยินเสียงพี่สาวของผม กระซิบเบาๆ เหมือนเธอรู้มาตลอดว่าผมได้เดินทางไปในที่แห่งนี้ ผมลืมตาขึ้นมา ผมยังอยู่ในห้องของตัวเอง แต่คำพูดของไข่เป็ดยังคงก้องอยู่ในหัว
นายต้องตัดต้นไม้อะไรออกจากชีวิตบ้าง
ผมมองออกไปนอกหน้าต่าง ดวงอาทิตย์เริ่มขึ้นในวันใหม่ และผมรู้แล้วว่าผมต้องทำอะไรต่อไป
สรุปแง่คิดที่ได้จากความฝัน ไข่เป็ดเดินได้ อาจเป็นตัวแทนของการเติบโตและภาระหน้าที่ที่กำลังจะมาถึง การตัดต้นไม้ อาจเป็นการเปรียบเทียบถึงการเลือกและละทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิต และไข่เป็ดไม่ได้บังคับให้เราทำตามมัน แต่มันให้เราเลือกเอง ว่าเราพร้อมหรือยัง
คำถามสุดท้ายให้คิดต่อ มีอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณที่ต้องตัดออกไปไหม เพื่อให้คุณสามารถเดินไปข้างหน้าได้อย่างแท้จริง